เป็นยังไงล่ะมันนั่งจงหลงเจ๋งเหลงอยู่เป็นไง
นั่งดู
ยังไม่สั่งเหรอ
นั่งดูระดับ ให้ปรับ ดินข้างๆด้วย
อ๋อ
ครับ
อ่ะมาพูดถึงคลองไส้ไก่กันเมื่อวานนี้จั่วหัวไว้ พี่วี
ครับ
จะปูพะยางไหม
ไม่ปูครับ
คิดว่าทำไมไม่ปู
ก็ไว้โกยหรือเอาดินอีกรอบหนึ่ง ดินที่มันตะกอนลงไปอ่ะ
มันมีทางคิดได้สองทางนะพี่วีนะ
นะ
ว่าของไส้ไก่เนี่ย ถ้าปู พวกวัชพืชมันก็จะไม่ขึ้น
ไม่ขึ้นใช่ไหม
ถ้าไม่งั้นก็แป๊บเดียวขึ้นเต็มไปหมด
หรอ
จริง
เออ
แต่ถ้าเกิด ถ้าปู ก็ต้องจับระดับ
เนี่ยนะมันยาก
มันไม่ยาก
ครับ
มันไม่ยากนะ เราจะไม่จับระดับก็ได้เราทำเป็นพยางขึ้นมาเลยแล้วก็อยู่ข้างบนเนี่ย
ครับ
เสร็จแล้วเราจะระดับน้ำระดับไหน
อ่า
เนี่ยนะครับอ่ะพี่วีดู
ครับ
เราจะเอาระดับไหนระดับน้ำที่เราได้พอใจแล้ว เราก็ใช้ เหล็กอะจิ้มไปให้มันซึมไปครับแม่
อ่า แล้วใครรับทำเลยเนาะ
ก็ปูเนี่ยเดี๋ยวให้พวกนี้ปูให้ก็ได้ทำไม
ก็ได้นะ
ซื้อพยางมาปูเลย
เออ
อ้าวแล้วแต่พี่วีก็ลองใช้อย่างนี้ไปก่อน
แล้วค่อยวิทย์ทีหนึ่ง หรอ
ใช่
พอน้ำขัง
แล้วเหมือนแล้วเดี๋ยวก็สูบออกเนี่ยอย่างเงี้ย
เดี๋ยวให้มันอิ่มตัวแล้วค่อยสูดออกแล้วปูพยางเลย
แต่ผมว่ามันจะแฉะไปไหมถ้าไม่ปูเนี่ย แต่มันก็ซึมนะน้ำมันก็ซึมก็ไม่ถึงก็แฉะ
ก็ คือเป้าหมายคืออยากให้มันซึมลงดินนะ
ถ้างั้นโอเคถ้าเกิดไม่คิดว่าเรื่องของ
ตอน ช่วงเมษาช่วงอะไรเนี่ย
ถ้าไม่คิดว่า ถ้าเรื่องของความ เรื่องของ วัชพืชมันเยอะ
ไม่เป็นไร
พี่ก็ไม่ต้องห่วงก็ตัดหญ้าเอา
ตัด
ใช่ไหมตัดหญ้าเอา
สวยสวยกว่าสีเขียวสวยกว่า
ทีมงานเขาขุดอยู่ตรงนั้นเสร็จยังไง
ปรับนี่น่าจะเสร็จแล้ว
นี่ก็ปั้นล่องปั้นคู ทำไมคนขุดทำไมหน้าขาวแต่ว่ามันใช่หรือเปล่านะ ฮะ
ตาลายหรือเปล่า
มองไกลอะตาลายหรือเปล่าวะ
ตาลายหรือเปล่า
ทำไมหน้าขาวแท้ละเฮ้ย มันใช่ไหมน่ะนะ ฝั่งนี้เป็นของพี่ฟีไอ้ฝั่งนู้นเป็นของคุณฉลองเดี๋ยวต้องไปดูของคุณฉลองว่า ขุดเหมือนกันดีไหมพี่วีว่าพี่วีมีความคิดเห็นว่าไง
ผมว่าดีนะเพราะว่าต้นไม้ทางนี้จะได้สวยขึ้น
ใช่ผมก็ว่าดีนะ
ทางต้นทางเดินเนี่ย
เดี๋ยวคุยกับคนขุดหน่อย นิดนึง รับพี่วีเท่าไหร่นะ5,000ใช่ไหม เนี่ยยาย รับเท่าไหร่5,000แล้วฝั่งตรงข้ามเอาเท่าไหร่
ไม่รู้เลย
ไปเดี๋ยวเดินไปดูกัน
ยังหรอกโอ้ ให้พักก่อนลูกน้องให้
นี่ไง
อ๋อ เดี๋ยว จะรีบกลับมาเลย
กลับที่บัวไม่มีแต่คนแก่ๆอยู่ทำไมเรา
มาแป๊บๆจะรีบกลับไปไหน
มีแต่คนแก่ๆไม่เจริญหูเจริญตาเลย
โอ้ ละสาวๆละ
<laughs> เดี๋ยวเล่นรู้จักกันรู้จักกันอะไรหรอก <laughs> พวกนี้เขารู้จักลุงตุ้มหมดนะครับ
แต่ต้องฝั่งถมใหม่นะ
มัน อะไรนะ
ฝั่งถมใหม่มันจะแข็ง
ไม่ฝั่งนู้นนะ
ฝั่งลื่นระวังลื่น
คลองไส้ไก่ ฝนตกแฉะเลยครับแฉะเลย ต้องเติมน้ำแล้วเดี๋ยวเสร็จแล้วเติมน้ำเลยพี่วี
ครับ
แล้วเราจะดูระดับมัน
ครับ
พอเราดูระดับมันได้ปั๊บทีนี้ก็มาเรื่องของการปรับ
แบบคันมัน
คันเพราะว่ายังไม่จบอย่าเพิ่งให้เขากลับนะเพราะว่าต้องเติมน้ำก่อนแล้วเดี๋ยวเขาจะได้ช่วยเราโกยเนาะพี่วีนะ
ครับ
นี่นะครับ จากขวามือเนี่ยโค้งไปถึงข้างในนู้นนะที่คนขุดอยู่ด้านในนะอาจจะมองไม่เห็น แล้วก็ เลาะมาตรงนี้ เลาะมาด้านหลังเนี่ย ด้านที่ติดกับที่คุณปราโมท แล้วก็ออกมาตรงนี้เลย เนี่ยตรงนี้ก็เป็นทางแยก แล้วส่วนหนึ่งน้ำจากห้องน้ำเนี่ยที่อาบน้ำเอาลงมาด้วยไหมพี่วี
ลงครับ
เอาลงมาเพื่อมันบำบัดได้อยู่แล้ว
ครับให้ดินบำบัดซึมลงข้างล่าง แล้วเก็บน้ำจากนี้ไป
ครับ
ที่เหลือล้นลงบ่อมันเลย
เนี่ยเดี๋ยวลองตัดสินใจดูนะพี่วีว่าจะปูผ้ายางหรือไม่ปู แต่จริงๆการที่ปูผ้ายางเนี่ย ข้อที่หนึ่งเลยนะ ข้อที่หนึ่งเลยคือ
พืช
ดินทราย ดินทราย ต้องปูผ้ายางเพื่อไม่ให้น้ำมันซึมหนี แต่ของเราเนี่ยเป็นดินส่วนใหญ่เป็นดินเหนียวอยู่ละเราไม่จำเป็น
ใช่ อ่า
นะข้อที่สองนะครับดินขุดใหม่
อ่า เราขุดใหม่
ขุดใหม่ นะ
ว่าจะไม่ปูแล้วลง
แต่ของเราเนี่ยไม่ได้เข้าปัจจัยนี้เพราะตรงนี้ขุด2 ปี 3 ปีละดินแน่นละ
ครับ
คือไม่จำเป็นละใช่ไหมครับ
เออ ดินมันเหนียวเลยอยู่แล้ว
จะข้อที่สามก็คือเพื่อป้องกันวัชพืช
อ๋อไม่ตัดเลยตัดสวย
ถ้าตัด3ข้อนี้ได้พี่อย่างอื่นพี่ไม่ต้องไปสนใจละ
มัน
ก็ปล่อยมันไป
จะได้มีกิจกรรมหน่อย ตัดหญ้าไปทีละจึ๊กจึ๊กจึ๊กแล้วมานั่งพักผ่อนตัดเรื่อยๆมันจะไม่มีงานทำ
จะได้ตัดหญ้า ใช่
เดี๋ยวปลูก
แล้วตรงนี้พื้นตรงนี้เอายังไงจะปูฟางไหมหรือว่าไม่ปู
ไม่ปูไปเพราะว่าเราจะสร้างบ้านอยู่แล้ว ดินเราไม่ได้ใช้
แต่มันก็จะแฉะอยู่อย่างนี้นะฝนตกไม่เป็นไรนะ
ไม่เป็นไร พอโดนแดดมาปุ๊บแข็งโป๊กเลย
เดี๋ยวผมว่าให้ คนงานเนี่ยกรีดให้เป็นร่องแล้วเอาน้ำลงไปในน้ำลงไปในบ่อให้หมดเลย เนี่ยกรีดลงมาอย่างเงี้ยนะ
ดีลงดีลงดีลงนะ
ครับน้ำลงบ่อไปเลยเราจะได้
แต่ฟังตั้งแต่ ต้นใน ฝรั่งไปเนี่ยเป็นดินสวยอันนี้จะปูฟาง
ครับ
เพราะว่าเป็น
ไอ้ตรงนู้นดินดีดินดีในซอกนู้นเดี๋ยวต่อไปเราต้องปลูกผักใช่ไหม
หน้าดินที่เรากวาดไป ใช่ใช่ใช่
โอเค เนี่ย FC ลุงตุ้มดูนะครับว่า คลองไส้ไก่เนี่ยมีประโยชน์มากๆเลยเพราะว่า บางคนไม่ได้เห็นประโยชน์เขาก็ไม่ได้ ใส่ใจนะครับแต่พื้นที่ที่ลุงตุ้มออกแบบไว้สำหรับแปลงนี้ทั้งหมดเลยลุงตุ้มทำเป็นคลองไส้ไก่ทั้งแปลงเลยนะครับเดี๋ยวดูตรงนี้ ตั้งแต่สมัยทำ เริ่มต้นใหม่นะครับพอเริ่มต้นใหม่เนี่ยยังไม่ได้ปลูกต้นไม้ลุงตุ้มทำเป็นคลองไส้ไก่แล้วแล้วก็เติมน้ำจะจุดหนึ่งมันจะมีจุดด้านบนเนี่ยนะครับคลองไส้ไก่เก่า ที่เป็นคลองอยู่เนี่ยเป็นร่องเลยครับ ทุกแปลงลุงตุ้มทำไว้อย่างนี้ เมื่อก่อนเนี่ยต้องขุดใหม่ๆเนี่ย เสร็จแล้วเราต้องไล่อุดกันต้องไล่อุดแบบน้ำมันจะรั่วเป็นรูรูรูเต็มไปหมดเลยก็ใส่ไปก็อุด อุดจนแน่นแล้วก็เลี้ยงน้ำไว้ข้างบนนี้นะครับเลี้ยงน้ำไว้ เห็นไหมครับว่าระยะเวลาผ่านมา2 ปีเป็นอุโมงค์ต้นไม้เลย ได้ผลดีมากนะครับดีกว่าการใช้สปริงเกอร์ใช้ระบบน้ำหยดใช้อะไรทั้งนั้นดีที่สุดเลยครับพอดีแปลงนี้พี่วีแกเห็นประโยชน์แกก็เลยทำต่อ เดี๋ยวลุงตุ้มบอกว่า อาจจะต้องไปทำของแปลงคุณฉลองหรือว่าของคุณปราโมทเนี่ยด้วยส่วนหนึ่งก็ยังถ้าทำได้เดี๋ยวทำให้เลย เดี๋ยวจ้างชุดนี้ละ จ้างทีมงานชุดนี้ละทำ นะพี่วีแล้ววันนี้ไม่ไปทำงานเหรอ
ไม่ไปครับว่าติดไอ้เขาไปข้างนอกกัน
อ๋อ
เลยเขาให้เร่งแบบ
อ๋อ
ให้เร่งแบบไอ้ งานราคาด้วย
พี่วีเป็นวิศวกรนะครับแล้วก็ ทำงานออนไลน์ได้ทำงานอยู่ออฟฟิศได้นะแล้วแต่แล้วก็ใช้ชีวิต หรือไม่กี่ปีก็เกษียณละนะ
ชาวสวน
ซ้อมก่อนซ้อมใช้ชีวิตก่อน
ซ้อม พีเทสกัน
รีเทสก่อน โอ้ไปใช้แรงคนสูงอายุนี่แล้วเบ็ดเสร็จแล้วมันจะได้งานไหมวะนั่นไง เนี่ยบ่นกุย
ได้ก็อยู่ในใจนี่แหละ
เดี๋ยวข้ามไปฝั่งนู้นด้วยวันนี้จบไหมอันเนี้ย
ข้ามไปฝั่งไหน
นั่นน่ะ
ไกลไหม
นี่ไง
ข้ามปีป่ะ
<laughs> ต้องเสียค่าทางด่วนมั้ง
ใช่
เดี๋ยวขออนุญาตปิดคลิปก่อนนะครับผมน่าจะต้องทะเลาะกับสาวๆแล้วล่ะ ขอบคุณครับ